ประกันพ่วงเนี่ย มันจะเป็นลักษณะเหมือนการขายประกันพ่วงสินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์ของธนาคารพาณิชย์ ปัจจุบันเนี่ยมันมีการขายพ่วงประกันที่อ้างว่ามันเป็นเรื่องการประกันชีวิตเพื่อแบกรับความเสี่ยง แทนที่ครอบครัวจะมาแบกรับความเสี่ยงถ้าเราเสียชีวิตกรณีเราจ่ายหนี้สินที่เรากู้มาไม่ได้ ก็จะใช้วิธีทำประกันตรงนี้เพื่อครอบคลุมซึ่งถามว่ามันมีประโยชน์ไหมมันมีประโยชน์แต่ผู้บริโภคบางรายที่ร้องเข้ามาเนี่ยเนื่องจากว่าเขามีกรมธรรม์เยอะอยู่แล้ว นะคะไม่จำเป็นจะต้องทำเพิ่มเลยแต่เขาถูกธนาคารเนี่ย อ้างว่าจะต้องทำสินเชื่อ แล้วต้องทำประกันเพิ่ม เพราะว่าเขาเนี่ยมีความเสี่ยงเขาเสียชีวิตเงินก้อนนี้ทางบ้านก็ต้องรับผิดชอบ แต่เขามองว่าเขาก็มีประกันอยู่ประมาณ 3-4 ใบ ซึ่งถามว่าในกรณีประกันแบบที่เขามีอยู่แล้วเนี่ยธนาคารมีหนี้สินอยู่กับเขาเนี่ยธนาคารก็สามารถที่ไปฟ้อง หรือยึดทรัพย์เขาได้อยู่แล้วหรือไปฟ้องเอาจากกรมธรรม์ที่เขามีอยู่แล้วที่มอบให้กับทายาทตามคดีเรื่องมรดกนะคะได้อยู่แล้วทำไมต้องให้เขามาแบกภาระเรื่องหนี้สินที่มันเพิ่มขึ้นนะคะเนื่องจากว่าธนาคารเนี่ยบางรายเนี่ยเขาไม่ได้แนะนำแบบนี้ก่อนเขาจะใช้วิธีวันที่เราไปโอนกรรมสิทธิ์เนี่ย แล้วเซ็น ซื้อกรมธรรม์เลยในวันนั้น โดยที่ผู้บริโภคยังไม่ได้แถลงเลยว่าตัวเองมีโรคภัยไข้เจ็บไหมตัวเองเคยรักษาพยาบาลอะไรมาไม่มีสิทธิ์แถลงค่ะทุกคนเซ็นเลย แต่ ไอ้เครื่องหมายต่างๆที่เราจะต้องให้รายละเอียดในการขอมีประกันเนี่ย จะเป็นรายละเอียดที่ตัวแทนเป็นคนทำเขียนให้เราเสร็จให้เราเซ็นชื่ออย่างเดียวในวันโอนกรรมสิทธิ์บ้านนะคะ แล้วคนที่ร้องเข้ามาก็คือเขาเป็นหนี้เพิ่ม จากบ้านเนี่ยราคา4 ล้านกว่าบาท นะคะ แล้วประกันที่ทำที่ธนาคารบังคับให้ทำเนี่ยเป็นประกันที่ จ่ายครั้งเดียว แล้วเบี้ยประกันมันจะลดลงเรื่อยๆตามอายุของ ตัวสินเชื่อที่ลดลง นะคะสมมติว่า30 ปีแรกเนี่ยเราอาจจะได้เบี้ยประกันอยู่ที่6 ล้าน แต่พอปีต่อไปเนี่ยมันจะลดลงแต่เราจ่ายเบี้ยประกันครั้งเดียว ก็คือจ่ายในวันทำสัญญาการโอนกรรมสิทธิ์ เพราะฉะนั้นเราเป็นหนี้เพิ่มโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย แถมคนที่กู้เนี่ยก็เป็นคนที่มีอายุแล้วนะคะแล้วก็พอกู้ออกมา ตัวเองก็ไปทำงานปกติ แล้วปรากฏว่าเกิดหน้ามืดตกลงมา ตัวประกันตอนแรกปฏิเสธการจ่ายบอกล้างทั้งหมด สุดท้ายเมื่อร้องเข้าไปจ่ายแต่เบี้ยอุบัติเหตุ นะคะ เบี้ยชีวิตที่เขาควรจะได้รับอีก3 ล้านเนี่ยไม่จ่าย เพราะว่าเขาอ้างว่าผู้เอาประกันรายนี้ปกปิดความจริงในเรื่องการรักษาสุขภาพมาก่อน ถามว่าหน่วยงานดูแลอะไรเขาได้บ้างหน่วยงานทำอะไรไม่ได้เพราะเนื่องจากมีการลงนามในสัญญา นะคะก็คืนเฉพาะเบี้ยประกันตัวนั้นกลับมาให้กับ ทางธนาคาร ซึ่งถามว่าจริงๆแล้วควรคืนธนาคารหรือคืนกับ ทายาทโดยผู้รับผลประโยชน์จริงๆเราควรจะต้องคืนกับทายาทถูกไหมคะ แล้วก็คืนเนี่ยไม่ควรคืน ที่คุณบอกล้างสัญญาไอ้ส่วนของประกันชีวิตเนี่ยคุณกลับไม่คืนดอกเบี้ยที่คุณคิดธนาคารคิดไปแล้วมาให้เขา กลับคืนเฉพาะเบี้ยประกันของเขาจำนวนประมาณ 500,000 กว่าบาทแต่ระยะก่อนที่เขาจะตายเนี่ยเขาจ่ายเงิน 500,000 เนี่ย พร้อมดอกเบี้ย ถูกไหมคะเขาใช้หนี้ 500,000 เนี่ยพร้อมดอกเบี้ยแต่เวลาที่เขาได้คืนเขากลับได้คืน 500,000 ถ้วนๆแต่ไม่มีดอกเบี้ยที่ธนาคารคิดไปคืนมา อันนี้เป็นการที่ถูกเอาเปรียบเรื่องหนึ่งเหมือนกัน ในขณะที่ถ้ามาพูดถึงกฎหมายเนี่ยกฎหมายของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยกำหนดเรื่องการขายพ่วงผลิตภัณฑ์2ตัวเอาไว้ก็คือเรื่องของประกันกับเรื่องหลักทรัพย์ ซึ่งในตัวกฎหมายเนี่ยก็บอกไว้ชัดเจนนะคะแล้วมีประกาศใช้เมื่อวันที่1มกราคม 2556 ซึ่งก็คือปีที่แล้วเนี่ย กำหนดกรอบไว้อย่างชัดเจน ว่า ถ้าการจะขายประกันพ่วงสินเชื่อเนี่ยไม่ได้แต่ถ้าจะขายต้องแยกเคาน์เตอร์ให้ชัดเจน แล้วการขายประกันของธนาคารจะต้องชี้แจง ว่าการฝากเงิน เพราะผลิตภัณฑ์ของธนาคารไม่ได้มีเรื่องของการทำสินเชื่ออย่างเดียวถูกไหมคะมีเรื่องของการฝากเงินเขาจะได้ผลประโยชน์อย่างไรการฝากแบบประกันเขาจะได้ผลประโยชน์แบบใด จะต้องมีการชี้แจงรายละเอียดต่างๆเหล่านี้แล้วก็แยกผลประโยชน์ต่างๆเหล่านี้ให้ชัดเจนแล้วผู้บริโภคจะต้องรับทราบเรื่องนี้ด้วยถึงจะลงนามในสัญญา แล้วก็ทำประกัน ตอนนี้เรารับทราบว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็มีประกาศนโยบายออกมานะคะว่าการที่จะขายประกันแบบนี้เนี่ยซึ่งผู้บริโภคบางรายเนี่ยก็มองว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะว่าช่วยลดความเสี่ยงของเขา แล้วก็บางคนก็มองว่าถ้าเรามีประกันเนี่ยการอนุมัติสินเชื่อมันก็ง่ายขึ้นนะคะแต่ถ้าเมื่อใดที่คุณผิดสัญญาส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยประกันก็ไม่ครอบคลุมอยู่แล้วนะคะให้คิดข้อมูลนี้ด้วยนะคะส่วนการตกลงทำประกันภัยหรือไม่เรามีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาได้ นะคะถ้าเราไม่ทำ นะคะเราก็ขอเงินทั้งหมดคืน นะคะเรามีสิทธิ์ทุกกรณีไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตหรือประกันภัย นะคะถ้าธนาคารบอกว่าประกันนี้บังคับขาย นะคะแล้วเมื่อเราได้รับกรมธรรม์แล้วประกันนี้ไม่ครอบคลุมในสิ่งที่เราเจอ หรือสิ่งที่มีเงื่อนไขแตกต่างไปจากที่เราเป็นเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะบอกเลิกสัญญาได้ก่อน นะคะภายใน30วันนับจากวันที่รับกรมธรรม์ หรือมากกว่านั้นถ้ากรมธรรม์นั้นมันมีระยะเวลาที่ยาวนานกว่านั้นที่จะปฏิเสธในเรื่องของการขายพ่วงถ้าในกรณี เราสามารถที่จะดูแลเรื่องหนี้สินตรงนั้นได้อยู่แล้วนะคะ